อ่าฐานะตอนนี้แม่นอยู่ที่ท่าลาดนะครับ รถกำลังติดดูหาบ่อนจอดรถกันสนั่นหวั่นไหวท่านเนาะทีมงานเฮาก็ได้รถบ่อนบ่อนจอดเรียบร้อยแล้ว โอ้ก็เว้ากันติ
จากแล้วเขากินข้าวกันทุกคนละกินข้าวบ่
กินข้าวกันเบิดซุคนแล้ว
แมน
กินข้าวเที่ยงกันได
แล้วก็ถามออกมาจะกินข้าวบ่ไม่กินข้าวก็ไปห้างอาหาร
ผมก็จะไปถามส่วนรวมนะสรุปจังได๋ก็ตามนั้นโลดรถรถรถจอดหลายหลายหาบ่อนจอดรถสารพัดอยู่ท่านเอ้ยบ่บ่บ่มีบ่อนจอดนะบ่อนสถานที่ท่องเที่ยวแขกก็หลายเพิ่นเปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่างน้ำงื่มหนึ่งโอ้เป็นมีบ่อนให้เราย่างลงไปอีกเด้เนี่ยลานท่องเที่ยวจะได้สถานที่เที่ยวโอ้มีมีเป็นแพเป็นหยังเนาะ
วิวงามเนาะ
เฮือ
เออโอ้เจอคักเนาะ
วิวงามไดบ่คิดว่าอยู่ลาวสิมีแนวนี้บ่
คักอยู่
คักเติบอยู่เนาะ
เออหัวเหือก็พอดีพอดีขี่ดี
เออนี่เฮือมีมีหลายบ่อน
พอดีขี่พอดีอ่าไล่เท่าใด
นี่ว่ะ
สี่สิบห้าสิบคนต่อลำ
เนาะหลายบ่อน
เอาสองลำเลย
ล็อก
ห่านห่านห่านเขา
เห็นน้ำทะเลบ่
เลาะเครื่องเนาะ
นี่ไป แม่นไปย่างเบิ่งอยู่นี่นำท่านเนาะเนี่ยนี่เอ่อมีมีหยังแหน่อยู่ลุ่มโอ้มีร้านอาหารอยู่ลุ่มนี่เป็นบ่อนแพะเขาท่าบ่
ก็จะเอาเงินให้ เอาเงินให้ลูกมาเท่าไหร่ฮะ เอาเงินให้มันมาเท่าไหร่ เอาเงินให้มันมาเท่าไหร่
อืมต่อไป
ตายเมื่อใส่คนหนึ่งไปพื้นเลย
อ้าวใส่สันติดิอ้าวผมบ่ได้ไปผมบ่สิไปทางไหนบ่ไปไปไปเลาะเบิ่งก่อนมันคนมีฮอดรีสอร์ทยังอยู่เทิงพุ่น งามเด้ เห็นไหม บรรยากาศ ข้างล่าง
ที่ไทยวะมันเดียดไทยวะ
อืมมีบ่อนให้ย่างลงไป พุ่นน่ะเขาเขาล่องเรือไปเนาะพุ่นน่ะล่องเรือไป
ต้น ต้นดูมันใหญ่เบิดแล้ว แฮ่งสิงามเนาะ
อืม แม่นเขาเฮ็ด
มันไปอยู่จั่งใด
จักเด้บ่จักบ่สิ